เดี๋ยวเย็นนี้ว่างไหมครับ ว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมาสามปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารักที
เรากลับกันเถอะ อยู่ต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
เดี๋ยวเราจบม หก แล้วป๊ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอก เราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิ๋วเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิ๋วเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม หก อิ๋วจะไปหางานทำ อิ๋วไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูก มีหน้าที่เรียนอิ๋วก็เรียนเลย
อิ๋วตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิ๋วคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อล่ะลูก เสียดายอนาคต
อิ๋วอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น อ่าอ่าเอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊ อิ๋วจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่าพอลล่า มาพาน้องไปทำงานด้วย มีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊ อิ๋วอิ๋วมาเร็วๆมาขนของขึ้นรถช่วยลูกค้าเร็ว
ค่ะพี่พอลล่า โห ขายดีไม่ได้พักเลย เป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะพี่พอลล่า
ๆที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ ขายดีทุกวันโดยเฉพาะยาทาหน้ายาง
ทำไมยาทาหน้ายางถึงขายดี
เพราะคนส่วนใหญ่เขาทำอาชีพสวนยางไง
จริงด้วย
นี่เงินเดือนของพอลล่า นี่ของอิ๋วจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
อู้ยวันนี้จะไปเดินห้างซะหน่อยแล้วเธอละอิ๋วจะไปไหน
อิ๋วไม่ไปไหนหรอกจ้า
อ่ะทำไมล่ะวันนี้เงินออกทั้งทีนะ
อิ๋วอยากเก็บเงินไว้น่ะ
เก๋คะอิ๋วอยู่ไหมคะ
แม่
อิ๋วเขามาเก็บเงินค่าปุ๋ยยางแล้ว เงินแม่ไม่พอ พอจะมีให้แม่ไหมลูก
จ้าแม่
ขอบใจนะลูก
ชีวิตเรามันต้องไปได้ไกลกว่านี้สิ
แม่ค้าคะลิปเบอร์นี้ให้หน่อยค่ะ
ลิปเบอร์นี้หมดค่ะ
มีสีใกล้เคียงเหมือนเบอร์นี้ไหมคะ
สีแดงเหรอ ตอนนี้ลิปในร้านเหลือแต่สีชมพูค่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะ
แม่ค้ามีปัดแก้มแบบสีออกแดงๆไหม
ไม่มีนะคะ ที่ร้านเอามาแต่สีส้มพีชแล้วก็ชมพูอ่อนค่ะ
แล้วมีดินสอแขกไหม
สอแขก
ใช่ดินสอแขกที่เอาไว้เขียนขอบตาดำๆน่ะ
ไม่มีนะคะ ที่นี่มีแต่ดินสอที่เป็นยี่ห้อของไทยอะค่ะ
เอองั้นไม่เป็นไรแล้วมีเห็นพม่าไหม
คุณพี่คะถามแต่ละอย่างที่นี่ร้านไทยนะคะ
โอ้ยถามอะไรก็ไม่มีสักอย่างไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปดูร้านตรงข้ามดีกว่า
ก็ดูแต่ละอย่างที่ถามจะมีได้ยังไง
คิดเงินหน่อยค่ะ
ลูกอ่ะ อันนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะเอาไปอันหนึ่ง
สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะลูก
เอ้า ทำไมถึงเกินห้าร้อย
อันนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะลูก
ฮะ คิดเงินเหรอคะ
จ้ะร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณจ้ะลูก
จ่ายเงินค่ะ
ห้าร้อยลบสองเก้าเก้าเหลือสองร้อยหนึ่งบาทอ่ะลูกเอากิ๊บไปปักผมนะห้าร้อยพอดี
กิ๊บอะไรคะป้า
กิ๊บปักผมไงเอาไปปักผมสวยๆนะลูก
หนูไม่เอาค่ะ หนูไม่ชอบปักกิ๊บแบบนี้
เอาไปเถอะลูกเงินหนูเหลือพอดีจะได้ไปปักสวยๆนะ
ไม่เอาค่ะ อย่ามายัดเยียด ทอนเงินมาให้หนูเลยป้า
หุยบอกไม่ฟังบอกไม่เชื่อจะให้สวยๆไม่อยากสวยหรือไงอาตังทอนไป
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวจะมาคิดค่าถุงหนูอีก ขอแลกใบยี่สิบหน่อยได้ไหมคะ
แลกเหรอคะ
พอดีจะเอาให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ค้าคะ ขอแลกเงินหน่อยได้ไหมคะ
แลกอีกแล้วเหรอคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เอ่มอ่า อันนี้ขอเป็นใบร้อยเหมือนกันทั้งหมดได้ไหมคะ
นี่ค่ะ แบงค์ร้อยห้าใบ
ขอบคุณค่ะ ลืมไปเลยค่ะ ขอใบยี่สิบสักสองร้อยได้ไหมคะ
ใบยี่สิบหมดค่ะ ถ้าอยากแลกก็เชิญไปแลกที่ธนาคารนะคะ
แต่เมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ ว่ามีใบยี่สิบอยู่ในเก๊ะ
จะเอาไว้ทอนลูกค้าค่ะ
คิดเงินค่ะ
หึอันนี้เท่าไหร่นะ พี่ชมพู่อันนี้เท่าไหร่คะ
เฮ้ยบอกไม่รู้จักจดจักจำทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย หัดดูซะบ้างราคาสินค้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่ถาม เอ้าเก้าสิบเก้าบาทเต็มใส่สมองแกด้วย
ค่ะ ทั้งหมดร้อยร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบอะไร อันนี้ก็เก้าเก้าอันนี้ก็เก้าเก้าอันนี้อีก อันนี้อีกมันจะร้อยยี่สิบได้ยังไง
หนูน่าจะกดผิดขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูกดใหม่
แค่นี้กดเครื่องคิดเลขผิดแกกดผิดไปกี่คนแล้ว กดใหม่
เออสรุปมันเท่าไหร่คะ
มานี่จะกดเองลีลาชักช้าลูกค้ายืนรออยู่เนี่ย
เอองั้นไม่เอาแล้วนะคะทะเลาะกันให้จบก่อนเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เห็นไหมลูกค้าไม่เอาเลยทำงานไม่ได้เรื่อง
แนะนำครีมให้พี่หน่อย
อยากได้ประมาณไหนคะ
ประมาณพวกหน้าใสแล้วก็ลดสิวด้วย
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
เคยใช้ละ
โอ้ค่ะ งั้นแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็เคยใช้แล้ว
เออ งั้นของโรโจคิดตัวนี้ก็ดีนะคะ
ดีจริงเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีพี่เอามาคืนนะ
เออ
คิดตังค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้าได้ทิ้งอะไรลงพื้นไหมคะ
อ๋อไม่นะคะ
ถ้าทิ้งขยะในร้านปรับหนึ่งพันนะคะ
อ๋อแป๊บนึงนะคะลืมของ อิ๋วตอนเย็นเราไปกินบุฟเฟ่กันไหม
อิ๋วไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้อิ๋วต้องเก็บเงิน
เฮียไฮสวัสดีค่ะ อิ๋วอิ๋วเอาน้ำเย็นมาให้เฮียไฮหน่อยลูก
น้ำค่ะเฮีย
เอ้าพนักงานใหม่เหรอเจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียว อายุยังน้อยๆอยู่เลย แต่ขยันตั้งใจทำงานมาก
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงขายดีไหมเจ๊
ว่าจะสั่งผลิตเพิ่มอีกหนึ่งพันลัง
เดี๋ยวเฮียจัดการให้
พี่พอลล่าเฮียคนนั้นเป็นใครเหรอ
เฮียเจ้าของโรงงานที่เราสั่งผลิตยาทาหน้ายางด้วยนี่แหละ
อ๋อ คนนี้เหรอ เฮียไฮสวัสดีค่ะ
เอ้านี่เด็กร้านเจนกนี่
คือว่าหนูอยากสั่งผลิตยาทาหน้ายางเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
<laughs> ความคิดดีนี่แล้วจะสั่งผลิตกี่ลังละหนู
สักสองร้อยลังได้ไหมคะ
โอ้ยแม่หนูเขาสั่งผลิตกันทีละเป็นพันลังเลยนะ
หนูมีเงินทุนเท่านี้ค่ะงั้นไม่เป็นไรหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอคิดดูก่อนนะหนู
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเฮียหนูจะรอฟังข่าวดีนะคะ
เฮียคิดว่าชื่อนี้แหละ ที่เหมาะกับเขาหนูหนูเดี๋ยวก่อนเฮียตัดสินใจแล้วนะเฮียจะทำยาทาหน้ายางชื่อแบรนด์โขงอายให้หนู
โขงอาย
โขงอายความหมายคือดวงตาแห่งแม่น้ำโขงชื่อนี้เฮียรักและชอบมากเลยนะเฮียให้ชื่อนี้กับหนู
นี่เหรอร้านมหาโชคเจ้าของแบรนด์ของอาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ อิ๋ว
มิทีน
สบายดี นี่บ่เจ๊อิ๋วมหาโชค
เออใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะของอายเป็นแบรนด์ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ของอายใช้ดีมีคุณภาพแบรนด์เราอยากเป็นตัวแทนของอายไปขายที่ฝั่งลาว
เจ๊อิ๋วฮับตัวแทนจำหน่ายอยู่หวา ข้อยอยากเป็นตัวแทนเอาเครื่องไปขายฝั่งพุ้น
ยินดีมากๆเลยจ้า
ข้อยได้ยินชื่อแบรนด์ของอ้ายมาโดนแล้ว เลยอยากมาพ้อหน้าเจ้าของแบรนด์โตจริง มื้อนี้ได้พ้อแล้วเป็นบุญตาหลายหลาย
ยินดีกับความสำเร็จของ อิ๋วด้วยนะเธอเก่งมาก
ขอบคุณนะ วันนี้อิ๋วขอสร้างแบรนด์ของตัวเองแบรนด์ที่มีทั้งความรักความตั้งใจและความเชื่อมั่นว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนยางตั้งแต่เห็นขวดอิ๋วขนลุกเหมือนมีองค์พญานาคมาบอกว่าใช่เลยนี่แหละโหงอาย
ทุกคนวันนี้เงินเดือนออกใครมีหักอะไรบ้างแจ้งมาเลยนะคะ คนแรกมะเหมี่ยวมาเลยจ้ามารับเงิน
ของหนูหมื่นห้าค่ะ ไม่มีเบิก ไม่มีขาด ไม่มีลาจ่ายเต็มค่ะ
เคจ้ะหมื่นห้าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเหลือพี่พีคค่ะ พี่พีคมารับเงินค่ะ
เอ้าทำไมเหลือแค่พี่แล้วชมพู่ไม่ได้เหรอ
หนูเบิกหมดแล้วพี่
เอ้าเหรอ มาแล้วค่ะ เบิกไปแล้วหนึ่งหมื่นเหลืออีกหนึ่งหมื่นค่ะ
โอเคหนึ่งหมื่นครบค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีเลยวันนี้จะไปดูหมอลำ
เจ๊คะ
ว่าไงจ๊ะ อย่าบอกนะว่าจะมาเบิกเงินน่ะ
ใช่ค่ะเจ๊ หนูขอเบิกล่วงหน้าได้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ ช่วงนี้มันหมุนไม่ทันจริงๆค่ะเจ๊
แล้วถ้าเจ๊ไม่ให้เบิกอ่ะ จะโกรธเจ๊ไหม
แล้วแต่เจ๊เลยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้มาทำงานนะคะ เพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถ
เฮ้ย เอาเท่าไหร่
เอาสักแปดพันก็ได้ค่ะ เกรงใจเจ๊
แปดพัน นี่เกรงใจแล้วเหรอ เอา
ขอบคุณค่ะเจ๊
มะเหมี่ยว ทำไมวันนี้มาทำงานสายล่ะ เลยเวลาไปสิบนาทีเลยนะ
ขอโทษค่ะ รถมันติด
มะเหมี่ยว เอาตะกร้าไปเก็บให้หน่อย
ค่ะ
มะเหมี่ยว เดี๋ยวช่วยไปแนะนำสีผมให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
มะเหมี่ยว เป็นอะไร
ก็ปกตินี่ค่ะ เจ๊กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาแต่เช้าค่ะ
พนักงานร้านนี้ห้ามด่าห้ามว่าสรุปใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องเนี่ย เอ้า มะเหมี่ยว ทำไมเมื่อวานไม่มาทำงาน
ก็ฝนมันตก
นี่คือเหตุผลเหรอมะเหมี่ยว
ถ้าหนูมาหนูก็เปียก จะให้หนูทำงานแบบเปียกๆหรือไง แล้วถ้าหนูไม่สบายขึ้นมาก็ทำงานไม่ได้อีกปะ
ถ้าฝนตกทั้งอาทิตย์น่ะ ก็จะไม่หยุดงานทั้งอาทิตย์เลยเหรอ แล้วหยุดไปก็ไม่โทรมาบอกเลยสักนิด
โทรศัพท์แบตหมดที่บ้านไฟดับไม่ได้ชาร์จ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ลงเป็นเมื่อวานขาดงานแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้ให้เจ๊หักเงิน
อะไร ทำไมต้องหักเงิน ปกติที่ร้านก็มีวันลาให้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
วันลาก็มี แต่ว่าใช้สิทธิ์ได้สำหรับคนที่ลาแบบมีเหตุผล
แล้วของหนูมันไม่มีเหตุผลตรงไหน ก็ฝนมันตกไง ก็บอกอยู่เนี่ย กฎบ้าบอแบบนี้ไม่มีใครทำงานด้วยได้หรอก
เอ้า ถ้าทำไม่ได้ก็เชิญออกค่ะ
หักก็หัก